สวัสดีค่ะทุกคน Suzystation ค่ะ วันนี้ก็เป็นวันเสาร์นะคะ ซึ่งเวลาที่ german ตอนนี้ก็ 9:45 นาทีนะคะ ก็เป็นเวลาที่สุจะต้องทำ breakfast นะคะ อาหารเช้าให้กับสามีนะคะ ซึ่งวันนี้สุก็จะทำเป็นอาหารเช้าสไตล์ตุรกีนะคะ แล้วก็สุก็เลยคิดว่าเดี๋ยวจะทำวิดีโอเพื่อที่จะแชร์ให้ทุกคนได้ดูกันด้วยนะคะ ว่าส่วนประกอบในการทำอาหารเช้าสไตล์ตุรกีมีอะไรกันบ้างนะคะ เดี๋ยวมาดูกันค่ะ และนี่ค่ะทุกคนส่วนประกอบที่สุจะใช้ในการทำอาหารเช้านะคะ ก็จะมีมันฝรั่งค่ะ ไข่ไก่นะคะ เกลือค่ะ สุจะใช้เกลือแบบนี้นะคะ เพื่อสุขภาพนะคะ พริกไทยดำค่ะ น้ำมันในการทอดนะคะ และเดี๋ยวมาดูกันค่ะว่าขั้นตอนจะเป็นยังไงนะคะขั้นตอนแรกสุดก็จะปอกเปลือกมันฝรั่งก่อนเลยนะคะ ค่ะทุกคนนี่ค่ะมันฝรั่งนะคะ4ลูกนะคะสุใช้อันนี้ปอกเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ คราวนี้ค่ะสุก็จะทำการหั่นเขานะคะ คล้ายๆกับเฟรนช์ฟรายนะคะ ประมาณนั้นเลยค่ะ ความหนาของแต่ละชิ้นก็ประมาณนี้นะคะ นี่ค่ะ แล้วก็ จะเป็นลักษณะอย่างนี้นะคะ คล้ายๆกับเฟรนช์ฟรายนะคะ เนี่ยชิ้นก็ประมาณนี้นะคะ นี่ค่ะทุกคนสุก็หั่นเขาเป็นชิ้นประมาณนี้นะคะ คล้ายๆกับเฟรนช์ฟรายนะคะ และเดี๋ยวสุก็จะนำไปล้างนะคะ ล้างอีกครั้งหนึ่งนะคะ หลังจากที่สุล้างเขาจนสะเด็ดน้ำแล้วนะคะ สุก็จะใช้ กระดาษ ทิชชู่นะคะ ที่ใช้สำหรับทำครัวนะคะ สุก็จะรองไว้ค่ะ แล้วก็ สุก็จะเช็ดเขา ซับน้ำนะคะ แล้วก็ในขณะนี้เราก็ เตรียมน้ำมันไว้ได้เลยนะคะ สุก็ได้ เปิดไฟวอร์มน้ำมันไว้ให้ร้อนแล้วนะคะ ที่ซับ มันฝรั่งด้วยกระดาษ อันนี้นะคะ เพราะว่าเพื่อที่เวลาเราทอดน้ำนะคะ ที่เราได้ล้างมันฝรั่งไป มันจะออกมานะคะ เดี๋ยวจะทำให้มันฝรั่งของเราไม่กรอบนะคะ อันนี้ก็แห้งเรียบร้อยแล้วค่ะ ก็คราวนี้น้ำมันของสุก็ร้อนแล้วนะคะ สุก็จะทำการใส่มันฝรั่งลงไปเลยค่ะ ต้องให้น้ำมันร้อนจัดนะคะ เพราะว่าถ้าเกิดน้ำมันไม่ร้อนจัดเนี่ย เดี๋ยวเวลาตอนที่เราทอดนะคะ ก็ มันฝรั่งมันก็จะอมน้ำมันนะคะ แล้วก็จะทำให้ไม่กรอบค่ะ อันนี้ของสุก็คือ น้ำมันร้อนจัดเลยนะคะ มันฝรั่งเป็นลักษณะอย่างนี้นะคะ คราวนี้เราก็ตีไข่ลงไปได้เลยค่ะ สุก็จะใส่ไข่ลงไป3ฟองนะคะ แล้วแต่นะคะว่าใครจะชอบที่แบบว่า ให้เขาอยู่เป็นก้อนไข่แดง หรือถ้าใครชอบที่แบบว่าให้เขา ไข่เขากระจายนะคะ แตกไปเลยก็ แล้วแต่ชอบเลยนะคะ ลักษณะก็จะเป็นอย่างนี้ค่ะ อย่างนี้คือได้แล้วนะคะ สุจะทำการปิดไฟเลยนะคะ เดี๋ยวจะเสิร์ฟใส่จานให้ทุกคนได้ดูกันค่ะ และนี่ค่ะทุกคนหน้าตาก็จะเป็นลักษณะอย่างนี้นะคะ ค่ะ คราวนี้สุก็จะใส่ พริกไทยนะคะ อันนี้พริกไทยจะใช้สำหรับโรยหน้าสเต็กนะคะ นี่ค่ะ ก็จะโรยไปอย่างนี้นะคะ ตามด้วยเกลือค่ะ เกลือนะคะ โอเคค่ะ เป็นอันว่าเสร็จเรียบร้อยนะคะ หน้าตาอาหารเช้าสไตล์ตุรกีของสุนะคะ ทุกคนก็ได้เห็นแล้วนะคะว่าอาหารเช้าสไตล์ตุรกีของสุเป็นยังไงบ้าง อุปกรณ์ที่ใช้ในการทำก็ไม่เยอะนะคะ มันฝรั่งไข่พริกไทย น้ำมันและก็เกลือนะคะ แค่นั้นเลยค่ะ ลองไปทำให้คนที่บ้านดูนะคะเผื่ออยากจะกินอะไรที่มันแปลกๆดูบ้างนะคะ และก็สำหรับวันนี้สุก็ต้องขอขอบคุณนะคะ ทุกคนที่เข้ามารับชมคลิปของสุนะคะ และก็เช่นเคยค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับสุด้วยนะคะ วันนี้ Suzystation บ๊ายบาย Tschüss Guten Appetit.